ไม่ไม่มีใครพูดในวันนี้เราไม่มีสเปกเตอร์โอเคครับไม่เป็นไรแต่ว่าในเย็นวันนี้นะครับก็จะให้แขกพิเศษของเราในแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่ง but however for this evening uh, I would like u uh, I'm special guest uh, to introduce themselves ก็คือคุณกิต exactly ิชัยนะครับได้มาเป็นคบคุณครูเทพบำนวยวิทยาอักคุณครูเทพบำนวยหาดใหญ่ของเราชื่อน mm ี้เป็นอาเอเซอร์ซ in เชอร์อินเทพบรมสดใหน่ครับอยากอยากจะให้คุณกิติชัยได้เป็นพระาตนะครับว่าพระเจ้าโดนใจหรือได้รับ การท้าทามที่ต่ออะไรจากใครอย่างไรจึงได้ตัดสินใจมาทำง,งานที่โรงเรียนเทพมรดกใจในปัจจุบัน Just now the Pastor asked me uh, what God has done uh, to me why I came here I decided to came here to teach uh, uh, to student in uh, screen, s e p on School in h a z a r d ครับเมื่อตอนบ่ายนี้คุณกิติชัยก็ ได้พูดในกลุ่มกลุ่มอธิฐานว่าเขาไม่ใช่เซเว่นเดย์อะเวอต์ิสนะครับในในในพื้นเมนะครับอ่าอ n this after noon I have I already mentioned that I was not uh seven day before กลับเพิ่งมาเป็นเซเว่นเดย์อ่าตอนที่ก่อนรือว่าตอนเรียนอยู่ที่ที่จะไปเชงกันตอนตอนศึกษาอยู่ที่วิทยาลัย I became a c SDA s t i a n เราจะให้คุณีิจะเปเป็นพยานเอาเอาเรื่องอ่าอ่าครับเหตุผลครับที่ตัดสินใจที่จะมาทำงานกับงเานังครับ I will t you the reason why I came here in t e c o n d h school Hajj I <laughs> uh, I will you, thank God. Our great father was giving r the t o o u me n p p together, w o r s h i า God. ขอบพรคุณพะระเจ้าพระเจ้าเป็นพระบิดาที่ส่งนำให้มาที่หัดใหญ่นะครับแล้วก็นมัสการของพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็พวกพี่น้องทุกคนที่อยู่หัดใหญ่นะครับ I am very happy to have time to worship with you. With you, you know, uh, I will tell you uh, about my in the past before I came here. เรามีความดีๆที่มานมัสการร่วมกับพวกเราแล้วก็อยากจะเล่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตในเมื่อก่อนนะครับ After I graduated from the university หล <Okay. S 1> ังจากที่จบมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ I got a j ็ b at St Mary School at Properday ครับมาได้งานที่โรงเรียนเซนต์แมรี่นะครับที่พระปแดงนะครับ St Mary School I worked there for one semester วก็ทำงานอยู่ที่นั่นหนึ่งเทอมนะครับ And after that I changed to Korat to work at about the uh, tutoring school ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่โคราชนะครับไปอยู่โรงเรียนกวดวิชากวดวิชานะครับ I worked there almost one year แล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นเกือบปีหนึ่งนะครับ um, I didn't have it too much about uh, in my life because I didn't have time to worship God. There is no church there, and the sad thing for me is I have to work on the Saturday as well for the d i e school. ก็อยู่ที่นั่นก็รู้สึกเศร้าที่ว่าไม่มีโบสนะครับแล้วก็แล้วก็วันเสาร์ต้องไปทํางานนะครับ I think you all you are lucky to that you have time, you have the opportunity to worship you. But for me, at that time when I was there, I longing for the church. I want to have time to worship you. But I I pray for God that please give me a job that that I will have time to worship you and to serve you. แล้วก็อยู่ที่นั่นก็ไม่มีโอกาสนมัสการพระเจ้านะครับแล้วก็มีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะ Uh, นำ้ำบัตรสการพระเจ้าของพระเจ้าว่าจะหามีที่ที่จะสามารถนำ้ำัตรสการพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระองค์ได้นะครับ I have prayed for God for uh, eight months พระเจ้าได้อธิษฐานอยู่เป็นเวลา8เดือนด้วยกัน and that time w h e r I h e t o e r of school ตอนที่ได้พั for me uh, the first time he called me he didn't say that he will accept uh, me as a musician he just if I am free เอ uh, he just want to to tell me first แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้แปลนะครับว่าทีแรกก็ยังไม่ได้รับนะก็ถามว่ามีเวลาไหม I t o p e I hope I n u s t I still interested if the, I t h if n i this school will not the SDA school I will not leave I not go out far far from my house to to my home to Kenya แล้วก็คิดว่าถ้าหากโรงเรียนนี้ไม่ใช่โรงเรียนของ เซอร์เบดเดลเบนติสของเราข้าพเจ้า,ยาก็คงจะไม่จากบ้านที่ไกลมากมาอยู่ที่นี่นะครับ And, when the time came near, near, At n when d h e that i m came e time I heard the news uh, there is the car bomb in in Hat Yai แล้วเวลาก็ได้เข้ามาได้เข้ามาแล้วก็ได้ข่าวะระเบิดคาร์บอมที่หาดใหญ่นะครับ So I, I don't dare to tell my parents that I going to work in Hadjazgo. So I pray to God. If God views, I will go. Uh, but if not God views, everything uh, I will do according to God's view. ณเวลานั้นก็ไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าถ้าหากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้บาทำงานก็จะทำตามพระประสงค์ของพระองค์ So I decided to email to the d i r e c t o r of s c h o o l t uh, about the I want to know about the situation at h a ตใ at that time ตอนนั้นก็เลยอีเมลมาที่ตัวผู้แปลนะครับถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในหัดใหญ่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง but I believe that uh, God has a plan for me as I in the Bible then this afternoon I'm rather do you remember this Bible I says that God has plans for us plans for prosperity not for disaster <laughs> ะเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการนะครับในพ่อพระคัมภีร์บอกว่าแผนการของพระเจ้าเป็นแผนการแห่งที่ดีนะครับไม่ไม่ใช่เป็นแผนการที่ไม่ดีนะครับ so I believe that this Bible is I remember all the time in my life since I, I came to the mission the university ก็ขอพระคัมภีร์นี้ก็อยู่ในจิตใจของข้าพเจ้าเสมอตั้งแต่ได้ไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยของพวกเรา and I also believe that all of you are God has p l a n n for you and God has chosen you as a to become a Christian. And many people, you know, they they didn't hear about the news, uh, the good news of God. Many <c oughs> people. ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงมีแผนการสําหรับพวกท่านทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันแต่ละคนนะครับแล้วก็มีคนอีกเป็นจํานวนมากที่ไม่ได้ยินเรื่องราวข่าวของข่าวประเสริฐขององค์พระผู้เป็นเจ้า So I would like to encourage all of you who are, are Christian Uh, as the Bible says that we have to be the light for the <c oughs> m Try, try, l a s t land try to หนุนใจพวกเราทั้งหลายทุกคนเพราะว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้พวกเราทั้งหลายเป็นแสงสว่างของพระองค์เพื่อที่จะส่องสว่าง the assault that all a s s a l t นะครับเราก็จะต้องเป็นเรือซึ่งมีความเข็มอยู่เสมอ and I'm very happy our brother sister from Philippines they very strong with I I i, could, I very impressed with the first time that, you know whenever you are I though the part talent together of you and r Even b m a ั e <su> ก็รู้สึกประทับใจกับพี่น้องชาวฟิลิปปินส์ที่มีความซื่อสัตย์ในองค์พระผู้เปเจ้าที่มาอยู่รวมกันเพื่อที่จะนััสการองค์พระผู้เป็เจ้าด้วยกันอันเป็นแสงสอ่างที่ท่านทั้งหลายมีที่ยังมีความเค็มและก็เป็นแสงสว่างที่ท่านทั้งหลายได้ส่องไป รอ,รอบรอบ Thanks for everything for this evening area of the coffee place o ร่ for this evening ขอบคุณักญาที่โทรมได้ส่งประทานพระพรและโรกก็ส่งประ,ะ <Okay. S 1> ทานพระพรให้แก่่ทานทั้งหลายด้วยช่นเดียวกัน Thank you ขอบคุณมากครับ <c oughs>